ครับผมสวัสดีครับสมาชิกของมันเต็งประจำวันที่ 18 นะครับเดือนมิถุนายน 2567 ก็จะเจอกันเช่นเดิมนะครับทีเด็ด 1 คู่ 1 ตัวในนั้นนะครับผู้อื่นก็ฝากด้วยครับในกลุ่ม LINE Square add ไลน์มาที่ @TD789 ข้างหน้าก็จะมีแอดนำด้วยในกลุ่มวิเคราะห์เกมกีฬาฟุตบอลนะครับมวยเน้นกีฬาหนึ่งในสมาชิกได้ลุ้นทุกวัน วันนี้ก็นำมาฝากสมาชิกเช่นเคย 1 คู่ในศึกบอลยูโร 2024 เป็นการแข่งขันของกลุ่ม F นะครับ แข่งเวลาตี 2ตรงนะครับตามเวลาประเทศไทยระหว่างทีมโปรตุเกสเจอทีมสาธารณรัฐเช็กนะครับ ผลงานเจอกันเกมนัดล่าสุดกับโปรตุเกสชนะไป 4-0 มาดูฟอร์มนัดล่าสุดทั้ง 2 ทีมล่าสุดทีมโปรตุเกสเอาชนะไอร์แลนด์ไป 3-0 ในเกมอุ่นเครื่องนะครับส่วนสาธารณรัฐเช็กนะครับล่าสุดเอาชนะมาซิโดเนียเหนือไป 2-1 ในเกมอุ่นเครื่อง มาดูผลงานเกมอุ่นเครื่องของทีมโปรตุเกสนะครับ ก็ลงแข่งขันไป 5 นัดนะครับชนะ 3 แพ้ไป 2 ส่วนเกมอุ่นเครื่องของสาธารณรัฐเช็กครับก็ลงแข่งขันไป 4 เกมนะครับชนะรวดติดต่อกัน จากการรวมมองผมมองกำลังไปนะครับจากผลงานโปรตุเกสดูดีกว่า มาดูแผนการเล่นคาดว่า 2 ทีมจะใช้สำหรับค่ำคืนนี้นะครับโปรตุเกสมาระบบ 4-3-3 นะครับแนวรุกเป็นซินวา คิติโดโรนัลโดและก็ราฟาเอล เลอานะครับ ส่วนสาธารณรัฐเช็กนะครับคาดว่าจะมารูปแบบระบบ 3-5-2 ก็มีคุตต้าและก็ชิกเป็นหน้าเป้านะครับ ราคามาที่ทีมโปรตุเกสต่อในราคาลูกควบลูกครึ่งแน่นอนครับผมมองผลงานเกมในส่วนของ ทีมโปรตุเกสจากการเจอกันนะครับ4นัดล่าสุดโปรตุเกสเก็บชัยชนะได้ติดต่อกันอีกอย่างเกมแข่งขันจริงครับผมมองว่าศักยภาพทีมของโปรตุเกสดูดีกว่าตัวผู้เล่นนะครับมองแล้ว1เม็ดมีแน่เราลุ้นเม็ดที่2นะครับมั่นใจบอลต่อครับต่อโปรตุเกสในราคาลูกควบลูกครึ่งฝากสมาชิกกดติดตามมาด้วยครับจะได้ไม่พลาดทีเด็ดต้องการเข้ากลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยขอบคุณครับ